โอเคครับมารับชมกันอีกครั้งผม ผมบอกเลยว่าแหมครั้งนี้น่าจะมันแน่ ขออภัยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปมาสองวันนะน่าจะประมาณนั้นเพราะว่าไฟล์ไฟล์วิดีโอมันเสียครับ โอ้ยยังเดือด โอเคครับ ผมพยายามลงคลิปให้ต่อเนื่องนะแต่ไฟล์วิดีโอมันเสียจริง ไปไปไปบุกเข้าไป ในเอในเอ โอเค ลงไฟไว้ หมอบไว้หมอบไว้ โอเค ยึดเอได้ละแต่ควันมั่งโถมโคตรเยอะเลย รอจังหวะ เอระวังด้วย โอเค เพื่อนมั่งปาดอ่ะ ยังเดือด นี่แหละจะเข้าบียังไง สวย โอ้โหยังเดือด รถถังถึงกับแตก ว่า เราจังหวะดีๆ คอยค้ำไว้ก่อน โอเคหมอไว้ โอเคระวังด้วยเด้ มีตัวเข้ามาเหรอ อย่าเพิ่งตายโอ้โหเพื่อนเอ้ยมึง ระวังด้วยเด้โอ้โหยังเดือด ยังเดือด รอเลือดรี ชิบหาย รถถังแตก พอดีเป๊ะ โอเคเพื่อจะเอาบีได้ละ ระวังด้วย โอเคสองจุดละ เรายึดได้สองจุดพอดีเลย มันอยู่ข้างบนนะ นี่เสียงอยู่ด้านบน โอเคมีรถถังอยู่ โอ้โห ยังเดือด โอเคระวังด้วย โอเคค่อยๆลั่นไป ข้างล่างบานเลย สุดหมดแล้วอ่ะ ไปด้านล่างก่อนไปเอากระสุน มีแต่ตัวเลยไว้ตรงนี้ มันอยู่ข้างบนกันนะ ไปเอากระสุน ไป โคตรเดือด ลุย มีหลายตัวเลย ระวังด้วย โอเคหลบก่อน ไปชิดข้างไว้ โอ้ มีแดงด้วยตรงนี้ ระวังแดงด้วย หมอบไว้ ในควัน ไม่น่าโดดนะ โอ้ข้างบนโคตรเดือด ใจเย็นใจเย็นขึ้นไป แม่งเอ้ย โอเค ไปเพื่อนไปชุบเพื่อนว่ะ โอ้โหโดนหน้าหลังเลย เอาไงดีวะ
My legs! I need help!
มุมนี้มันมุมมุมกดจริงๆ โอ้เพื่อนมันสุดยอด มาชุบทำไมเนี่ย โดนยิงกดจากด้านบนมันอันตรายมาก มันต้องลงควัน โอเค หมอบไว้ก่อน ว่าผมไปไล่ล่างดีกว่า เพื่อนเราโดนยิงกดแบบรัวๆเลย ไปไล่ล่างดีไหม ไป ไปไล่ล่างไว้ก่อน โอเค ไล่ล่างไว้ก่อน ไม่โดน คอยไล่ล่างไว้ ระวังด้วย มาร์กไว้ มันไม่กล้าเปิดตัว ฝั่งของมาลงตรงนี้ ไปขยับเข้าไป ยังไงยังไง ไปเปลี่ยนมุมขึ้นดีกว่าผมว่า มุมนี้ขึ้นยาก เสียเวลาด้วย ไปไปวิ่งขึ้นอีกมุมหนึ่ง โอเคเซตของ มาขึ้นมุมนู้นดีกว่า โคตรเดือด อะไรเนี่ยหกไตศูนย์ มาอีกลูกหนึ่งแล้วจะขึ้นไปชิดได้ปะเนี่ย ทางนี้ไปได้ป่าวะ โอเค ทิ้งระเบิดลงด้านบน ได้ยามาละ โอเคระวังด้วย ไปทางนี้ ตรงนี้จะมีตัวปะเนี่ย ได้ยินเสียงคนนะตรงนี้อ๋อเพื่อนเรา หาทางขึ้นก่อน ตรงนี้น่าจะขึ้นได้ โดดขึ้นไม่ได้วะ โดดขึ้นได้ปะ โอ้โหติด โอ้ตกเลย เซ็งว่ะ เดี๋ยวระวังโดนยิงกดด้านล่าง เดี๋ยวระวังด้วยเด้อ ไม่มีควันไหม โอเคค่อยๆไล่ขึ้น โอ้โหโคตรเดือด ค่อยๆไล่ขึ้นแล้วกัน โอเคหมอไว้ โอเค มาไว้ โอเคขึ้นไปยัดขึ้นไปยัดได้ไหม ไปทุกคนขึ้นไปขึ้นไป ไปพร้อมกัน ไปทุกคน โอเคขึ้นไปไล่ไว้ โอเค หมอไว้ โดน อาร์ พี จี ยิงไล่หลังวะ โอ้โห โคตรเดือด เบิกใครวะ โอ้โห ไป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  โอ้โห ลงลงโคตรเดือดระเบิด ลงแบบไม่ได้เกิด โอ้โหต้องขึ้นหน้าใหม่เลย โอเคขึ้นใหม่ ได้น่าจะได้ชุดหนึ่งอ่ะ มาลงแดงดักรูนะไม่ฉลาด ขึ้นฝั่งนี้ อย่างเดือด โอ้ยรถถัง รถถังแม่งต้องกำจัดทิ้งอ่ะ อย่างเดือด เกิดเกิดดีไหมวะ เอารอให้หมอมาชุบ ดีที่สุด งั้นเปลืองเปลือง โอ้ไม่ทัน แม่งเดินโถมไล่มา โอเคระวังด้วยเพื่อน มาแล้ว โอ้ยังเดือด ระวังระวัง หาทางขึ้นดีๆ เฮ้ยตกแม่งไง ไปไง โอ้ เขาถ้า มันเอาแดงมาลง ต้องเปลี่ยนมุมอีก ขึ้นไป หมอหมอไปตรงนี้ก่อน แดงมั่งเยอะ เหลือหกตัวสุดท้ายอ่ะ ไป ตรงนี้ไม่เห็น ไปประชิดได้ป่ะโอ้โหไม่ทัน หมดตัวก่อนโคตรมัน โอเคนะครับเรามาตรงนี้นะเพื่อนๆนะตรงนี้น่าจะเป็นมุมดัน อ่าดันตรงไหนวะเนี่ย ดันอ่าดันด้านล่างเหรอ โอเค มา เดี๋ยวเราเล่นเป็นปืนนี้แล้วกันนะครับเอวันกาดนะฮะ ปืนยอดฮิต สุด โอเค โดน โอเคได้คิวไปแล้ว มีอันติด รถถัง ลบเฮ้ยเฮ้ยทางละข้างข้างบุก ข้างบุกวะเฮ้ย มีข้างบุกวะเฮ้ย ไม่รู้ไงว่าบุกข้าง มีหมอป่ะตรงนี้ เพื่อนมันอยู่ location ไกลกันหมดเลยวะ ทำไมไปอยู่ไกลกันจังวะ เอ้าเกิดไม่ได้อีก ก็อยู่ location ไกลกันเนาะมีตัวเดียวเองนะที่วิ่งวิ่งพลาดอยู่ในเนี้ย เกิดไม่ได้อีก จะเกิดตรงไหนได้มั้งวะเนี่ย แม่งเอ้ย โอเควิ่งขึ้น บี น่าจะลมโอบนะครับเพื่อนๆ แรงเลย มาถึงโดนเก็บก่อนเลยครับ เราเล่นมุมนี้ กันกันดันขึ้นครับ แต่ทางทางนู้นก็ต้องระวังเหมือนกัน ชาร์จเพื่อความวิ่งวิ่งเร็วแท้ อ๋อแต่ก็เหนื่อย แลกกันมาด้วยความเหนื่อยนิดหน่อย โอเคได้แล้ว โอเคครับ อ๋อเพื่อนเพื่อนไล่ได้แล้วอ่ะตรงเนี้ย ยัง ยังไม่เคลียร์ทักทีเดียว มาแวะ เฮ้ย มาไง โอเคระวังรถถังด้วย โดนยิงไล่นะ โอเค ต้องคอยดักอ่ะ โอเคมาแวะ ระวังรถถังด้วย ไม่โดน หมอมุมนี้ รถถังขึ้นมานะ มาไง โดนจ่อแล้ว เอาไงดีวะ โอเค โอ้ยขาดนัดหนึ่ง หมอไว้เพื่อน เจ็บเลย ถอยก่อนถอยก่อน นิดเดียวเอง สวย ต้องคอยค้ำก่อนนะ มีตัวขึ้นมา เราดันได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว มาเกิดเอ้ยเกิดตรงนี้ไม่ได้มาเกิดเกิดบี โดนไล่บนครับ ไป ระวังด้วยเด้ เพื่อนเราพยายามโถมไล่อยู่นะ โดนหัว โอเคเดี๋ยวเราไปไล่ฝั่งนี้ มาแวะ มาทางนี้ เฮ้ยไม่โดนเลยทางนัด ไปไปไปขยับ ขยับ formation มาริมริมครับ มาช่วยเพื่อนไล่ก่อน เพื่อนระวังใหญ่ โอเคได้เคลียร์ซิดไปนะ ยิงทิ้งไปก่อน โดนหัว ค่อยๆระวัง ยังขาด ได้เคลียร์อาทิตย์ไป โอเค ระวังด้วยเพื่อน ต้องคอยไล่ข้างก่อนอ่ะ ก็ขยับ location ทีละนิดหน่อย มี sniper ระเบิดมา มาลงไหนวะ หมอบก่อนแล้วกัน โอเคพอลงใส่ฝั่งศัตรู โอ้โหหมอบก่อนเลย อันตรายโคตร ยิงเสร็จต้องหมอบนะฮะ โอ้ ทุบได้วะ กูโดนคอไก่วะ มุมโคตรโล่งเลย ยิงทิ้งไปก่อน โอเค โอเคแตก โอเค เรามาไล่ต่อ โคตรเดือด โอ้ติดหินเดี๋ยวได้นัดสอง โอเค เอาเลยเพื่อน ก็บินทิ้งระเบิด ไล่ไปก่อน เช็คไล่ ระเบิดมาลง ลงด้านหน้า โอเค ค่อยดู มันหลบได้ มาไว้ ไม่โดนเกี่ยว โอ้เครื่องบิน ต้องสอยเครื่องบินแล้ว ขอบคุณมากเพื่อน ทางมา โอเคแตก โดนด้วยเพื่อน ด้านหน้าเราอะ ระวังด้วย โคตรเดือด สไลด์หลบ โอ้ยติดติดติดหืมเกือบละ sniper ครับ มาไล่ไล่ลงไทยฝั่งต่อ เช็คก่อน มารถถังไว้ เอาหมอบไว้ก่อน ไม่โดนเลย โอเค เกือบไป ต้องเล็งให้ต่ำกว่านี้ คอนซ่อมกำแพงก่อน ซ่อมกำแพง โอเค สวย โดนไล่ลงไทยฝั่งก่อนนะ ยิงเช็คก่อน มันมีตัวแหละ มุมนั้นไม่เห็น มันไปขึ้นมุมไหนกันวะ ไม่เจอตัวเลยนะ โอเคขึ้นบนไว้ มันมันเจอจุดแล้ว ไปอยู่บนไว้ สวย กดไล่ลง โคตรเดือด เหมือนมันจะเข้าไปฝั่งนู้นกันนะ โอ้ยสุดยอด ยิงระยะไกล ขอบคุณเพื่อนที่มาร์กไว้ ทำให้ทำให้งานเราง่ายขึ้น ตรงนี้วางบังเกอร์ได้ปะได้นะ วางบังเกอร์ไว้ เพื่อความปลอดภัย ระเบิดไปลงไหนวะ วางบังเกอร์เพลินๆ ลงไหนวะ ไปลงนู่น วางบังเกอร์เพลินๆ เพลินจัด วางเพื่อน mark ไม่ได้ โอเคมีควันอยู่ โอ้โหเครื่องบิน เครื่องบินมันแสบจัด โอ้เพื่อนมาช่วยขอบคุณมาก เราโดนเครื่องบินอะ เดี๋ยวมันกลับมาอีกครับผม ไปถอย ชอบกลับมาทิ้งระเบิดเครื่องบิน ซ่อมบังเกอร์ก่อน โอเคซ่อมไป สวย ไป หลีกเลี่ยง เพื่อนขึ้นไปโถมนู้นหมดเลย ระเบิด อืม ยังเดือด รถถังแตกเลยเหรอ โคตรเดือดเลย รถถังแตกเลยเว้ย โอเคไปไปไป บุกขึ้นไป เหมือนเราจะโถมไล่ไล่ดันลงไทยฝั่งก็ได้แล้ว บุกไม่ขึ้นจริง หวังเราแม่งเดือดเกิน อีกไม่กี่ตัวครับ มาไล่กดตรงนี้ไว้ โอ้โหโดนจนได้ มี sniper ตรงนี้ตรงด้านริม มันไม่กล้าบุกเข้ามาแล้วเว้ย โอเคมาเกิดใหม่ เกิดนี่เกิดไหนเนี่ยเพื่อน เกิดไม่ได้อีกมุมนี้ formation ลบ โอเค มาตรงนี้ ปาเปิดไฟไป เราล็อกมุมนี้ไว้ โอเค สามตัว sniper ด้านบนด้วยเหรอ เหลือตัวเดียวเอง เรียบร้อย โคตรมัน